สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมาส์มันบันเทิงวันนี้เริ่มกันด้วย nadech yaya อีกแล้วโอ้มีข่าวหนึ่งตลอดเลยที่อย่าเพิ่งเบื่อนะแต่จะบอกเลยวันนี้เป็นข่าวงานบุญค่ะคุณคะแจกการ์ดโอ้ยถือซองมาแล้วกันเอออุ้ยตายไม่ดีเอ้าคุณดูแล้วกันก็ถือซองอะไรมาคะคุณ เอามาซองขาวอย่าลังอย่าเพิ่งลาออกไม่ใช่นะบอกบุญสิคะคุณแหมใส่ชุดขาวมาเหมือนกันเลยคืออยากจะเชิญชวนเราแฟนคลับพี่น้องนักข่าวไปร่วมงานกฐินค่ะเป็นมหากฐิน nadech yaya ประจำปีห้าแปดเสาร์นี้แล้วที่วัดป่าจันทรมณีจังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของแบรี่นั่นเองแหม เอ็น วาย มาทั้งทีก็เออถามเลยนะคะว่าทริปพม่านี่ยังไงเพราะเห็นแบบโอ้โหใส่สโลงทาแป้งธนาคารยังได้รับตำแหน่งเป็นแอดมินในอินสตาแกรมในนิตยสาร Image นะแล้วอัดอั้นมากไง nadech ปกติไม่เล่นอินสตาแกรมนะแต่นี่อ่ะอันนี้รูปของแม่อ่าอันนี้ใน ไอ จี แม่อย่างนี้เสร็จสับมีอีกนี่ถ่ายแล้วแฮชแท็กไปถ่ายแอบถ่ายไงแล้วแฮชแท็กอุรัสยาสโอ้แท็กถึงแท็กถึงดูดิดูดิ ใส่เสื้อใส่เสื้อว่าตัวเองเป็นแบบคนนำเที่ยว nadech แล้วมีแท็กอุรัสยาอาจารย์อาจารย์ตลอดคือแท็กถึง yaya ตลอดนี่เดี๋ยวไปถ่ายเด็กแต่บอลเล่นวอลเล่แต่เอาชื่ออุรัสยาไปอยู่ตรงก้นหมายความว่าอะไรโอ้ตายไหนฟังความคิดเห็นของ nadech แซะ
ชอบมากเลยรูปที่แบบว่าเห็นร่องก้นของ
นะฮะ คืออันนั้นอันนั้นจริงๆอันนั้นอันนั้นคือคือไปเจอที่ที่เมืองอังวะ หรือว่าอินอินวะนั่นแหละก็ก็ไปเจอชาวบ้านเขาก็เล่นวอลเลย์บอลกันอยู่ แต่ว่ามีคนเนี้ยคนเดียวเลยที่แบบว่าเขาอาจจะ
G-string
เอ่ออาจจะแบบ เอ่อไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ใช่ค่ะ แล้วก็แท็กแท็ก
พับเตี่ยวขึ้นมาซะขนาดนั้น แล้วก็เลยแท็กน้องไปที่บ้านท้าย
ก็ก็น่ารักดีนะคะ ทาธนาคารใช่ไหม
ใช่
ใช่ทุกวันเลย
ก็เป็นถือว่าเป็นอะไรที่แปลกๆที่เรา
สวย
ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนก็ไม่เชิงเย็นมากแต่ก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเดินมันจะชอบเหยียบผ้าถุงอะไรเงี้ยเออเดินสะดุดอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ก็มีแบบตอนนั้นอยู่สนามบินแล้วไอ้เรามัดไม่ค่อยเป็นใช่ไหมมันก็แบบหลุดลงมาแต่ว่าเราก็คว้าไว้ทันอะไรเงี้ย
ใส่กางเกงในปะคะ ใส่กางเกงในปะคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็โอเค
โอ้ตายความเอ็นดูเป็นห่วงแฟนเอ้ยไม่ใช่เป็นห่วงพี่ nadech โถใส่กางเกงในหรือเปล่านี่คือ คนเราเนาะสนิทกันนี้ถามเป็นใส่กางเกงในหรือเปล่า แท็กหาตลอดเออเป็นอะไรกันก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเราสบายใจอ่ะ